สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พบกันอีกครั้งในรายการ
ประกัน
ที่
ทำไมเราไม่มั่นใจของอาจารย์กุ๊ก มันไม่ดูขึ้นตามเราทำถ้ามีอะไรจะบอกประกันมัน ไม่ เป็นสีไม่ใช่หรอ
คนเดียวโอเคค่ะ ก็รอบนี้นะคะพบกับคู่เดิมกุ๊กอนัญญาจันทรมานค่ะ
ครับ คู่เดิม แล้วก็ผมเบิร์ดนะครับเบิร์ดสวิตนันคงแนบครับ
วันนี้อาจารย์เบิร์ตมาอีกแล้วนะคะ แสดงว่าต้องมีเรื่องราวอะไรดีๆแน่ๆเลยแต่ว่ารอบที่แล้วคุณรู้ไหมว่าเรตติ้งเราดีมาก
ใช่ครับ คนเข้าถล่มทลายเลยแหละ
ยอดวิวกระฉูดจริง
โอ้โห จริงเหรอเห็นไม่ถึงร้อย
ดูกันเอง ดูกันเอง
ทีมเป็นทีมวิทยากรและทีมคุณเที่ยวดูไปละเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งอย่างไรให้เป๊ะให้ปังนะคะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะคะ
ครับ อืมครับ
เรามีการแจกของรางวัลด้วยนะคะนั่นก็คือน้อง
ถูกต้อง น้องแก้วสตาร์บัคนะครับน้องแก้ว
น้องแก้วนะคะ น้องแก้ว
นะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราแจกจริงนะคะเราแจกจริงนะคะใครบ้างที่ที่ได้รับรางวัลไปนะคะ
แจกจริง จริง
จากในสัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่สัปดาห์รอบที่แล้ว
อืม เดี๋ยว รอบที่แล้วมันคือสองรอบอาจารย์กุ๊กสองรอบสองรอบนะครับทั้งหมดสี่รางวัลด้วยกันนะครับเป็นแก้วสตาร์บัคเดี๋ยวจะมีรายชื่อขึ้นบนหน้าจอนะครับท่านไหนที่มีรายชื่ออยู่บนหน้าจอนะครับหรือว่าทีมงานนะครับน้องๆ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะ
ไอ เอส นะครับเห็นแล้วมีพี่ๆที่สาขา จดชื่อมาให้เขานะครับแล้วก็
อ่า
แจ้งที่อยู่นะครับในการจัดส่งนะครับมาที่อาจารย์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 
ใช่ อาจารย์เหรอ
อาจารย์อาร์มยานพัฒน์นะครับเป็นอาจารย์ทีม
อาจารย์อาร์ม
Training Specialist นะครับก็เป็น Contact Center ให้นะครับในการบริการนะครับส่งส่งพัสดุนะครับคล้ายๆกับเคอรี่ส่งด่วนส่งไวส่งยังไงก็ไม่ถึงนะครับ
ใช่ค่ะ ส่งเดินส่งไว โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทบทวนรายชื่อดีไหมแบบว่าพูดให้ได้ยินเสียงเลยเผื่อแบบว่า
ได้ คือผมไม่เห็นเนี่ยมันไกลมากเลย
เหมือนกันเนี่ยคุณ อ่าท่านแรกสองท่านแรกนะคะ จะเป็นของรอบวันที่ห้าเผื่อว่าได้ยินเสียงปุ๊บจะได้วิ่งมาเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็ท่านแรกคุณปัทมาพรบุญวานิชนะคะ แล้วก็ท่านที่สองคุณวันนิพาจิตชื่น อันนี้จะเป็นของรอบวันที่ห้านะคะ น้องแก้วเดี๋ยวส่งไปเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ของรอบวันที่เจ็ดนะคะ ก็มีสองท่านเช่นเดียวกัน คือคุณธงชัยนะคะ สืบสุนทร แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณลับลัพินีนะคะ เพชรนิต้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ทั้งสี่ท่านนะคะ ที่พี่กุ๊กประกาศรายชื่อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้ติดต่อมาที่อาจารย์อาร์มนะคะยานภาจารุวงศ์ไพบูลย์อยู่ที่มีอีเมล address อยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่าให้น้องๆ ไอ เอส เนี่ยติดต่อให้ก็ได้นะคะ
ถูกต้อง
แล้วรอบนี้ล่ะอาจารย์เบิร์ตเราจะมีไหม
รอบนี้บอกเลยว่าแหม มันก็ต้องมีอยู่แล้วเราเป็นสายแจกเนาะ
เราสายแจก
สายแจกนะครับเนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่เข้มข้นแต่เรื่องของการแจกเนี่ยเราแจกจริงจังนะครับ
เราจริงจังในเรื่องของการแจกนะคะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็มีเหมือนกัน
มี บอกได้ไหมรางวัลคืออะไร
กล่องสุ่มอาจารย์เบิร์ตบอกจะเธอจะให้กล่องสุ่มรอบเนี้ย
ถูกต้องแล้วไม่ธรรมดาแถมไก่ให้ด้วยก็ได้ทั้งสุ่มได้ทั้งไก่ <laughs> คนละส่งกันนะครับก็รอบนี้ถือว่าได้ลุ้นนะแต่ละคนต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะใส่ของไปในกล่องแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้ไม่เหมือนกัน
อ่าให้กี่รางวัลอ่ะ
นะ ให้สักยี่สิบไปเลย
ใจเย็นๆสองรางวัลเหมือนเดิมทำอย่างไรถึงจะได้คะอาจารย์เบิร์ตสำหรับรอบนี้
อ๋อเอาเท่าเดิมเอาสองสองรางวัลสิเรามีอีก อี พีหนึ่งนะครับ ง่ายๆง่ายๆนะครับแค่เช็คอินกับเช็คเอาท์ให้ครบ
อื
เดี๋ยวรอบต่อไปพอเจอกันปั๊บเราจะมีกงล้อผมเรียกกงล้อ
ม เหรอ
กงล้อนะครับกงล้อในการ random นะครับชื่อผู้ที่เช็คอินและเช็คเอาท์ครบมาดูกันว่าใครเป็นคน โชคดีนะครับได้รับรางวัล
แสดงว่าคนที่เช็คอินไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ มีไม่ถึงแปดคน
ถูกต้อง
ครับ
โอกาสในการได้รางวัลสูงมากเลยนะคะ
นะเห็นอาจารย์มีเยอะไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวเราเราโชว์เราโชว์
ได้ โชว์คิว
คิว อาร์โค้ดอีกรอบหนึ่งอาจารย์คะตอนนี้ในห้องส่งของทาง
อาร์ code อีกสักรอบหนึ่ง
ที ที บี เนี่ยมีอยู่กี่ สามสิบเก้าท่านนะคะตอนนี้นะคะที่อยู่ที่หน้าจอนะคะเพื่อที่ท่านจะได้มีส่วนลุ้นรับรางวัลพิเศษกล่องสุ่มของเรา
โอเค กล่องสุ่มกล่องสุ่มไม่ใช่ ไม่ใช่สุ่มไก่นะอันนี้มุกนะครับเป็นกล่องสุ่มครับ
เป็นกล่องสุ่มจริงๆนะอ่ะให้สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนที่เช็คเอาท์นะคะคือท่านต้องมีชื่อทั้งเช็คอินและเช็คเอาท์แล้วก็เดี๋ยวเรารอบต่อไปเราจะมีกงล้อแล้วก็อ่าสุ่มรายชื่อผู้โชคดี
ดีครับ ถูกต้องสองรางวัลนะครับสองรางวัลแต่ว่าเงื่อนไขคือต้องครบทั้ง
ถูกต้อง
in แล้วก็ out
โอเคนะคะเอาล่ะเรื่องของกิจกรรม
ครับ ใช่ครับแต่กูเดี๋ยว part ที่เป็นตอนท้ายที่เป็นตัวอย่างสคริปต์ผมอาจจะต้องยืมเครื่องอาจารย์นะผมลืม
ได้ เดี๋ยวจะรอบคอบเห็นไหมเอาล่ะเอาล่ะทุกคนคะจาก
ดีมากเลย
อี พี ที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยได้บอกเออจริงๆต้องบอกขอขอบอกทีมรายการหน่อยเออ
ครับ ต้องบอกคอนเซ็ปต์รายการก่อนนะครับ คอนเซ็ปต์รายการก่อนคือรายการประกันมันดีเนี่ยมันคือตามชื่อเนาะอาจารย์กุ๊กเราเราเน้นเรื่องของเรื่องของการแชร์มุมมองแชร์เรื่องราวของประกันชีวิตนะครับแต่ว่าพอเราพูดว่าเดี๋ยวจะมา
ค่ะ
train เรื่องประกันกันเนี่ยบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะร้องยี
ดีอ๋อนึกว่าดีใจ
ใครจะดีใจล่ะเดี๋ยวมีอบรมประกันกันเย้จะได้อบรมแล้วไม่มีนะครับเดี๋ยวจะบอกโอ้โหประกันอบรมอีกแล้วเหรอนะครับเพราะฉะนั้นรายการประกันมันดีนะครับถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้เปิดประสบการณ์ใหม่เรียกว่าสร้าง
ไม่มี
experience ใหม่ๆในการเรียนรู้นะครับเรื่องของประกันชีวิต
ค่ะ อืม
ครับเพราะฉะนั้นแล้วบันเทิงต้องมีแน่นอนนะครับ
ต้องมีความบันเทิงค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเบื่อ
แล้วก็สาระต้องมีไหม
ก็มีด้วย
ต้องมีด้วยเพราะฉะนั้นเราดูรายการสาระบันเทิงนะครับดูไปเพลินด้วยได้สาระแล้วก็ได้ลุ้นร่วมสนุกกันไปด้วย
มีด้วย ถูกต้องค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันนะคะ
ครับโอเค ไปต่อเลยแล้วกันเนาะสำหรับ
จากรอบที่แล้วนะคะคือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ อี พี แรกๆนะคะเราพูดถึงเรื่องของแบบประกันมาโดยตลอดเลยนะคะมีการขายไอเดียแล้วก็มีการมาให้ความรู้ว่าฟีจงฟีเจอร์เป็นยังไงจุดเด่นเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าเราไม่ได้มีแค่เรื่องของผลิตภัณฑ์เรามีในเรื่องของ
อืม
soft skill ด้วยอย่างสัปดาห์รอบที่แล้ว
ใช่ครับ
อี พี ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งถือได้ว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ
ถูกต้องใช่
ทีนี้มารอบนี้ทุกท่านค่ะตามชื่อที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะเรื่องของการวิเคราะห์ลูกค้าค่ะ
อืม
เพิ่มโอกาสในการขายนะคะวิเคราะห์ลูกค้าเพิ่มโอกาสในการขายนี่มันจึงเป็นที่มาว่า
อืม อื ม
คุณถึงจะต้องมาอยู่ตรงนี้
จริงๆแล้วหลายท่านแหละมาอยู่ตรงนี้ได้แต่ตารางแน่นเฉยๆอาจารย์กุ๊ก
ไม่ใช่เอาจริงๆจะบอกว่าอย่างรอบที่แล้วเนี่ยพี่กุ๊กบอกไปแล้วแหละว่าอาจารย์เบิร์ตเนี่ยมีประสบการณ์ในการขายประกันชีวิตมาโดยตลอดเลยตั้งแต่เรียนจบมาคุณไม่เคยทำอะไรเลยแล้วคุณก็อยู่วงการนี้จริงๆด้วยนะท่านผู้ชมท่านเขาอาจารย์เบิร์ตเขาอยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ไม่เคย เรียกว่าแต่เรียนไม่จบด้วยซ้ำอาจารย์
ใช่ไหมจริงไหมอันนี้
ใช่ก็เลยเรียนไม่จบเขาอยู่ในวงการนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะอาจารย์เบิร์ตก็เลยจะมาให้ความรู้ค่ะว่าเอ๊ะการวิเคราะห์ลูกค้าเนี่ยนะคะมันมีโอกาสเอ่อวิเคราะห์ลูกค้าอย่างไรถึงจะสามารถเออสำคัญยังไงถึงจะมีโอกาสในการเพิ่มการเอ่อมีโอกาสในการเพิ่มการขายได้ด้วยอืม
มีความสำคัญยังไงด้วย ใช่ครับ อืมถูกต้องครับต้องบอกว่างี้อาจารย์อาจารย์พี่กูครับคือเอ่อเวลาเราพูดถึงการขายประกันชีวิตเนี่ยเรามักจะมองว่าเฮ้ยไปอยู่ตรงหน้าลูกค้าแล้วเนี่ยกระบวนการขายถึงจะเริ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม
คุยยังไงขายยังไงโน้มน้าวยังไงให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ แล้วก็เจรจาต่อรองแก้ข้อโต้แย้งปิดการขายให้ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับผมต้องบอกว่ากระบวนการขายเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เราเนี่ยคัดเลือกลูกค้าวิเคราะห์ลูกค้าให้ขาดอ่านลูกค้าให้ออกแล้วก็สร้างสัมพันธ์ให้ดีแล้วค่อยไปเจอลูกค้าจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าการปิดการขายหลายๆครั้งเนี่ยมันเริ่มมันมันเกิดขึ้นตั้งแต่เรายังไม่เจอลูกค้าด้วยซ้ำพี่กุ๊กเคยเห็นแบบนี้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
พี่ๆที่แบบเก่าๆขายเก่งๆเนี่ยบางคนเนี่ย
ค่ะ
วิเคราะห์ลูกค้า relation ดีวิเคราะห์ดีไปเจอปุ๊บพี่กุ๊กมีอันนี้มาเหมาะกับพี่มากเลยลูกค้าเห็นปุ๊บเฮ้ยดีว่ะซื้อเลย
อืมอืม
เจอภายในเวลาไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันเกิดจากการวิเคราะห์และทำความเข้าใจลูกค้ามาเป็นอย่างดีแล้ว
อืม อา
เพราะฉะนั้นเรื่องของการวิเคราะห์ลูกค้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเป็นเรียกว่ากระดุมเม็ดแรกในการนำเสนอผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ประกันชีวิตไม่ใช่
อืม
บี เอ อย่างเดียวเนาะผลิตภัณฑ์อื่นๆบนเชลฟ์ของธนาคารรวมถึง product อื่นๆในตลาดก็ต้องวิเคราะห์ลูกค้ามาทั้งสิ้น
เอาจริงๆแปลว่าไม่ว่าเราจะขายอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ต้องผ่านการวิเคราะห์มาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะจงในเรื่องของการวิเคราะห์ลูกค้านะคะให้มีประสิทธิภาพว่าอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
โอเคไปต่อค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าในในเรื่องของการตลาดอาจจะมีทฤษฎีมานิดหนึ่งทุกคนครับหลักเกณฑ์ในการตลาดเนี่ยเราเรามองถึงเรื่องของโอกาสในการขายเนาะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยมาจอยกับ Prudential เนาะแล้วก็ปีนี้เรียกว่าเป็นปีที่เราทัชกับ ที ที บี แบงค์ที่ merge เป็นเป็นปีแรกๆนะครับแบบทัชกันเต็มรูปแบบเลย เอ่อต้องบอกว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยตรงกับสิ่งที่ผมชอบก็คือการให้ความสำคัญกับการการมองไปที่ระบบ
อืม
ซี อาร์ เอ็ม
ค่ะ
มองเรื่องของปริมาณฐานลูกค้าที่ loyalty กับแบรนด์
อื
ทำไมต้องพูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าแบบนี้ทุกท่านนะครับผมมีข้อมูลมาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ
ม อืม
เดี๋ยวอาจารย์อาร์มจะแชร์บนหน้าจอให้ดู หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยเขามีการจับวัดการใช้บริการของลูกค้าพี่กุ๊กพี่กุ๊กมีบัตร
ค่ะ
member ของอะไรบ้าง พอจะนึกออกไหมเป็นสมาชิกเป็นสมาชิก
บัตร Member The One Card อะไรอย่างงี้เหรอ?
โอ้โห The One โอเคโอเค
ใช่ไหม ชื่อ The One Card ใช่ไหม <chuckles>
ได้ได้ได้ พี่กุ๊กทำไมต้องมีบัตร The One ของพี่กุ๊กเอง
ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าก็ซื้อแล้วแบบสะสมยอด แล้วก็แบบแบบแลกส่วนลดนู่นนี่นั่น
อืม มีส่วนลด ทุกท่านลองสังเกตนะ The One เนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรจากการที่พี่กุ๊กเป็น member แล้วต้องไป record ข้อมูล
อืม
ไหนจะต้องมาสร้าง point ให้คุณสร้างฐานข้อมูลให้คุณ
เออ เออ
ไหนต้องมีส่วนลดให้เขาอีกดีไม่ดีบางคนช็อปใช้จ่ายเยอะจะกลายเป็น
อา
Exclusive อีก
ใช่
ภาระทั้งนั้น
เออ
ทำไมต้องยอมทำขนาดนั้นล่ะ
นั่นน่ะสิ ทำไมอะ?
เขาได้อะไร สิ่งที่เขาได้ครับ คือเขาจะรู้ว่าเจ๊คนนี้บริโภคอะไรบ้างช้อปปิ้งแค่ไหน
อ๋อ
loyalty แค่ไหน เพราะฉะนั้นมันจะง่ายมากๆครับในการคำนวณหาว่าลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยจะสร้างรายได้ให้กับธุรกิจเท่าไหร่ เราเรียกคำนี้ว่า customer customer lifetime value
อื
เรียกว่าตลอดชีวิตของลูกค้าหนึ่งคนเนี่ย
ม ค่ะ
เช่นพี่กุ๊กช็อปเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยสี่ห้าหมื่นคนเนี้ยช็อปแบบเนี้ยมาตลอดเลย เป็นระยะเวลา
อืม
ห้าหก ปี แปลว่าเจ๊คนนี้นะมีโอกาสช็อปไปแบบนี้อีกยาวๆตลอดอายุขัยของแกเลย
อืม อื ม
คำนวณได้เลยครับว่าโอกาสที่จะดึง profit ดึงรายได้จากคนนี้มาอีกเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องสำคัญมาก
อืม
แต่พอกลับมาดูในธุรกิจที่มันใกล้ตัวอีกนิดนึงพี่กุ๊ก